ห้า พลังเล็กๆ ที่เราทำแล้วดีต่อชีวิตและดีต่อใจค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ ห้า เรื่องเล็กๆนะคะ เป็นพลังที่จะทำให้เราทำแล้วดีต่อชีวิต และก็จะดีต่อใจของเราด้วยนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เราต้องรักตัวเองค่ะ คนรักตัวเองจะเลือกและจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตของเรามีอนาคตที่ดีที่สุดค่ะ คนรักตัวเองจะเลือกแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่มองเห็นแล้วเป็นพลังบวก เป็นพลังที่จะเพิ่มให้เราสามารถที่จะไปสู่ความสำเร็จของตัวเองได้ คนรักตัวเองไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารักตัวเองให้เรามองไปที่ตัวเองเท่านั้นพอค่ะ เราจะไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับคนอื่น เพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องที่เป็นพลังที่เรากำลังจะย้อนกลับมาว่าสิ่งที่เรากำลังเลือกทำอยู่ เราทำเพื่อตัวเราเองค่ะ สองค่ะ เราจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เราจะไม่มองไปทางซ้าย ทางขวา หน้าหรือหลัง ว่าเรากำลังเปรียบเทียบกับใครบางคนหรือใครสักคนอยู่ มันไม่เกี่ยวกันค่ะ ว่าเราจะดีกว่าเขา หรือว่าเราจะแย่กว่าเขา แต่เราจะเสียเวลาชีวิตค่ะ เราทำเหมือนม้าลำปางค่ะ ที่ปิดตาข้างซ้าย ปิดตาข้างขวา ปิดข้างๆไว้แล้วเห็นไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะ เราจะพุ่งตรงไปข้างหน้า จำไว้เสมอค่ะ เราทุกคนมีเลนของตัวเอง เราจะวิ่งจะเดินอยู่เฉพาะในลู่ของเรา เพราะว่าการที่เราจะมัวไปสนใจคนอื่น นั่นหมายความว่าเรากำลังเสียเวลาชีวิตนะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อเราลังเลสงสัย เราก็จะเสียเวลาไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเอาตัวเองเป็นจุดตั้งไม่เปรียบเทียบกับใครค่ะ สาม เราก็จะไม่ยอมให้เสียงของใครมาดังเกินเสียงของใจเรานะคะ ไม่ว่าเวลาที่คุณไม่มั่นใจ ต้องการคำตัดสินหรือว่าต้องการกำลังใจ คำตัดสินหรือกำลังใจหรือแม้กระทั่งคำแนะนำต่างๆ คุณอาจจะสอบถามหรือขอจากคนอื่นก็ได้ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องตัดสินใจมันเอง ถ้าคนที่คุณคิดว่ามั่นใจที่สุดว่าเขาจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณจริงๆ แนะนำให้คุณปรึกษาหรือว่าพูดกับคนในกระจกนะคะ คนคนนั้นรักคุณจริงๆค่ะ แล้วก็คนคนนั้นก็จะเลือกแต่สิ่งที่ดีต่อชีวิตของคุณเอง เพราะคนนั้นคือตัวคุณเองไงคะ สี่ค่ะ เราต้องมีโฟกัสค่ะ เราต้องมีเป้าหมาย จุดหมายในชีวิต ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน สิ่งที่เราตั้งเป้าไว้จะทำให้เรารู้ว่าเราจะไปทางไหนนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในประเทศเราหรือว่าคนดังในโลกนี้ ทุกคนล้วนแต่ทำและโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เขาต้องการจริงๆค่ะ ไม่หลุดโฟกัสไปตรงไหน การที่เรามุ่งมั่นตั้งใจมีจุดว่าเราจะไปถึงตรงนั้นให้ได้ จะทำให้คุณ มีเส้นทางตรงที่จะไปถึงจุดแห่งความสำเร็จตรงนั้นโดยให้ไม่เสียเวลา และก็ตรงนั้นเป็นทางตรงไม่ต้องอ้อม ห้ามหลุดโฟกัสนะคะ และสุดท้ายค่ะ คุณต้องตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจว่าคุณจะเลือกอะไรหรือจะทำอะไร อย่าเสียเวลา อย่าลังเลสงสัย มั่นใจในสิ่งที่คุณเลือก เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณตัดสินใจแล้ว นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด หลังจากตัดสินใจแล้วให้ทำทันทีค่ะ จำไว้นะคะ คำว่าลังเลสงสัย แล้วทำให้คุณทำช้าลงช้าลง มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นค่ะ เมื่อตัดสินใจแล้วให้ลงมือทำทันที และทุกครั้งที่ตัดสินใจอย่าลืมนะคะ การไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจค่ะ ห้าสิ่งเล็กๆ แต่เป็นพลังลึกๆ ที่จะทำให้เราดีขึ้นดีขึ้น ดีต่อใจและดีต่อชีวิตเรา ถ้าวันนี้นะคะ ฟังแล้วรู้สึกว่าได้อะไรอะไรดีๆไป ก็กดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็ไว้มาฟังกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับฟังรับชมค่ะ Coach Enjoy Success Station Podcast.